สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคนและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกร กาฬสินธุ์นะ มาเจอกันในเพจน้ำปลาร้ากรพาจ๊วดนะครับ แซ่บทุกครัวนัวทุกคำนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ น่าจะเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ ศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 68 นะครับ วันนี้จะมาสรุปนะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ ตำไทย ตำฝั่งโขงนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ รบกวนแจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับ ภาพเป็นแบบไหนนะครับ ภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ 1 นะครับ ภาพเบลอเสียงขาดหายพิมพ์ 0 นะครับ จะได้สื่อสารเข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้นะเป็นนะ น่าจะไม่มีโอกาสมาไลฟ์อีกนะน้องนุ่น ในปีหน้านะครับ ปีหน้า เอ้ย ไม่ใช่เดือนหน้านะ พูดผิดขออภัยนะ เดือนหน้านะครับ เดือนกันยายนนะครับ ก็รอลุ้นในส่วนของรัฐบาลไทยกันในวันที่ 1 เลยนะครับ ว่าอาจารย์น่าจะเล่นตัวไหนหนักตัวไหนยังไงนะ จะดูนะครับ ก็ให้ไปหลายครั้งนะครับ ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับ คุณซูมนะครับนะ คุณรัก คุณวชิรา คุณธานีนะครับ คุณเอ็มพิกา คุณสามารถอยู่ปทุม ชัดเจน คุณเล็ก คุณวาสนาชัดเจน คุณจำเนียนอยู่แหลมฉบังนะครับ ก็ชัดเจนดี คุณถาวรอยู่ไหนเนาะ ชัดเจน คุณดวงจันทร์ก็ชัดเจนนะครับ เสียงเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะ 2 นาทีนะครับ น่าจะสะดวกสบายกันนะครับ สำหรับผู้ที่ทำงาน เริ่มแรกก็จะมาบ่ายโมงนะครับ ก็มาไลฟ์ก่อนถึงจะไปธุระนะครับ อาจจะไปหลายที่หลายแห่งนะครับ ในส่งสินค้าให้กับลูกค้า สวัสดีครับ คุณกุหลาบนะครับ นะ ชัดเจนเนาะ เพราะว่าวันนี้เนาะ ใครเข้ามาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับนะ โอกาสดีเลยนะครับนะ เพราะว่าให้แนวทางในช่องนี้นะครับ ในเพจนี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนเพจใหญ่นะครับนะ รู้สึกว่ามีคนติดตามเข้ามาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าลงประวัติเกี่ยวกับปราสาท แล้วก็ เตือนความจำนะครับ เตือนความจำทางเขมรนะครับ ว่าเราเคยให้แหล่งพักพิงศูนย์อพยพก็มีคนเข้ามาติดตามค่อนข้างแป๊บเดียวนะครับ 80,000 แล้วพี่น้องนะ ในเพจใหญ่ก็เดี๋ยวมันก็จะหลากหลายก็เลยส่วนมากก็หลายสาขาอาชีพอยู่ก็เลยมายังไม่ได้ไปให้นะ แต่นี่นะปัจจุบันนะเพจ อ.กรพลังเลขนำโชคที่ให้แนวทางทุกครั้งนะครับ แต่ตอนมันก็ติดแดงนะ 80,760 พี่น้องเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเด้อนะสำหรับผู้ที่อยู่เพจนั้นเนาะก็แจ้งให้มาติดตามเพจน้ำปลาร้านี้ก่อนนะครับ ให้มันเปิดการมองเห็นก่อนเพราะว่ามันติดแดงอยู่นะลงไปก็ไม่ค่อยจะเห็นอะไรนะครับสำหรับแนวทางของวันพุธที่ผ่านมาก็ขออภัยนะพี่น้องมันหลุด เพราะว่ามันเข้ามา3งวดติดแล้วเนาะก็คิดอยู่ที่ให้ไปคราวที่แล้วนะให้เปียกมันมานู่นถ้าพี่น้องฟังเล่าก็น่าจะได้มันมาตัวที่5ตัวที่6ถ้าเล่นแนวทางล่างนะของพี่น้องเล่านะแบบ5ตัวมันก็มา81แบบ6ตัวมันก็มา18นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็แก้มือเนาะมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องรุดได้3ครั้งมันเคยมาได้แค่2อาทิตย์2อาทิตย์ไม่ใช่2อาทิตย์โอเคเพราะว่าจันทร์พุธศุกร์เนาะอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์คือ6ได้6งวดเท่านั้นในสถิติของปีนี้นะครับมันไม่ยาวก็ก่อนหน้านั้นต้นปีได้แค่8นะก็มา6แล้วก็มา3นะแล้วหลุด1เนี่ยมันจะไปยาวไหมก็มาตรงนี้ก่อนพี่น้องต้มยำตำแจงนะในขวดเดียวแซ่บนัวนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณรติพรเฟซหายหาหวยเราไม่เจอหลายวันเฟซใครหายเฟซคุณหรือเฟซอาจารย์เพจต้องติดตามพี่น้องติดตามแล้วเราปักหมุดไว้เดี๋ยวนะครับอันนี้คือเพจน้ำปลาร้ามันไม่หายมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นนะที่สำคัญนะคุณตั้งค่าเป็นรายการโปรดนะครับมันไม่หายแน่นอนถ้าจำชื่อได้ก็เข้ามาค้นหานะพิมพ์ค้นหานะครับน้ำปลาร้ากรพาจ๊วดนะครับ เห็นแน่นอนนะมันมีอันเดียวหรือพิมพ์ใน ถ้าพิมพ์คำนี้ใน Google เนี่ยมาถึงบ้านเลยมาถึงบริษัทเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าพิมพ์ในเฟซของเราเนี่ยมันก็เข้ามาในเพจ นะมันไม่ได้หายไปไหนนะครับมาไล่ให้ตลอดนะครับจันทร์พุธศุกร์ในเพจนี้เป็นเพจหลักนะครับ นะไม่หายนะที่สำคัญเรารู้จักส่องเป็นหรือเปล่ามาส่องมาเลื่อนหา นะแต่ในเพจ หลักนะนั่นเพจใหญ่เพจให้แนวทางบอกอยู่ว่ามันติดแดงคือเพจออกกรพลังเลขนำโชค นะก็พยายามฟื้นฟูพยายามลงคลิปอื่นๆไปก่อนถ้าลงเป็นแนวทางเขาบอกว่าแจ้งเตือนแล้วนะมันแดงแล้วคุณยังจะฝืนอีกมันก็ ปิดเราเลยเนาะ มันปิดเพราะว่า มันติดจนมาถึงเดือน มิถุนายนนะครับน่าจะมิถุนาปี หน้า นะซึ่งจะสามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนชื่อ เป็นเพจอื่นได้นะแก้ไขชื่อถ้าเราไม่เอาเพจออกก่อนพลังเลขนำโชคเราจะไปเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรยังไงก็นนปีหน้า นะครับ ลาวนะครับหลังจากเข้ามาติดต่อกัน3งวดงวดที่ผ่านมานะครับก็ ขออภัยหลุดนะครับไปออกอยู่ของพี่น้องสปป.ลาว ในตัว แบบ5ตัวและแบบ6ตัวนะครับเปลี่ยนมาในแบบ5ตัวและ6ตัวของวันนี้นะครับประจำวันศุกร์ ได้9เหมือนฮานอยนะครับวิ่งรูด9เน้นที่90กับ91นะครับ9009และ9119นะครับ รูด9นะ เน้นตัวแดงๆพี่น้องเลขชุด4ตัวนะเลขชุด3ตัวนะในส่วนของ ตำฝั่งโขงนะครับพี่น้องสปป.ลาว เห็นไหม ดูให้ทัน ต่อไปมาสรุปรัฐบาลไทยนะน่าจะเห็นกันหมดเนาะ รัฐบาลไทยอาจารย์ให้ตัวนี้แหละ <laughs> ตัว9เนาะเลขวิ่งเงินล้านนะครับนะ หลังงวดที่ผ่านมาให้5นะมันออก65เนาะ นะ ให้ฟัน9นะครับถือว่าเลขวิ่งเงินล้านเนี่ย เข้าดีนะครับวิ่งเอานี่ก็ถือว่าสุดยอดแต่ก่อนนะครับตั้งแต่เขียนลายมือตอนนั้น ใช้นาม หนุ่มเมืองน้ำดำ นะให้เลขชุดนะเพิ่นว่าเอาพี่น้องเจาะหางเดียวก็ไม่เอาสอง มันจะเข้าเนาะแต่อาจารย์ก็จะให้ช่วงนั้นจะให้เลขวิ่งอยู่2ตัวมันจะมีตัวบนและมาล่างจะมาบนมาล่าง โอ้ย เพิ่นบ่เล่นเพิ่นเล่นแต่วิ่งอย่างเดียวนะเป็นเล่นแบบ เจ้ามือบ่รับนะครับ สามต่อสี่ต่อเนี่ยนะ โอ้ จนเฟซเนี่ย โดนบุก โดนบล็อก โดนรีพอร์ต โดนอะไรนะ โอ้ มันก็ยังมีหนุ่มเมืองน้ำดำปลอมขึ้นมานะ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นชื่อกรกาฬสินธุ์นะ ที่เขียนลายมือนะครับ ก็มาให้ในนามนะ ถล่มเจ้ามือเม็ดเดียวนะ เขาก็ยังไม่เอาเลยพี่น้อง <laughs> ยังจะเอาแต่เลขวิ่งนะ ก็มาให้หวยสัญจรเนี่ย น่าจะหวยสัญจรเข้าสามตัวโต๊ดและสามตัวตรงตลอดในสัญจรนะครับนะ อันนี้พูดถึงที่มาที่ไปในเรื่องเลขวิ่งนะครับ รัฐบาลนะครับ ให้ 9 เนาะ ตัวเด่นตัวเน้นของอาจารย์นะ คือเลขตัวหน่วย เดี๋ยวเลขหลักหน่วยก็คือเลขคี่นะครับ ทุกคน เลขคี่ เมื่อกี้ให้ไปนะ เลขคี่ สังเกตเลขคี่นะ ในความคิดในความรู้สึก อาจารย์คิดว่ามาบนมาล่างคนนี้ <laughs> นี่คิดว่า 9 เพราะมันเป็นหวยสัญจรนะ มาในตัวส่วนตัวที่ชอบเนี่ยพี่น้อง อันนั้นคือตามสูตรมันคือเน้นตามเลขชุด 3 ตัวมี 90 93 97 นะ 690 693 697 คือชอบก็คือนะพี่น้อง ถึงมันไม่ใช่เลขคี่ก็ช่างนะ อาจารย์ชอบ 90 91 92 93 95 เนี่ยประมาณนี้นะ ถึงรูดถึงซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่ 90 จนไปถึง 98 ไม่เอาตัวเดียวคือ 99 คือตามสูตรของมันหนึ่ง อาจารย์เลยไม่คิดว่าหนึ่งมันเป็นเดือนเกิดของตัวเองนะ 1 กับ 0 เนาะ เกิด พ.ศ. 10 และที่สำคัญเกิดวันที่ 12 ก็เลยไม่คิดว่ามา 012 ประมาณนี้นะ ชอบ 90 91 ในส่วนตัว อันนี้คือเปิดใจได้ มันบ่แม่นสูตรนะ แล้วก็ 90 นะ ถ้าในเลขคี่ที่ชอบก็ 90 91 93 นะ แต่ลอตเตอรี่ก็คือซื้อทอๆ กันนะ อันนี้ในความรู้สึก เพราะมันจะชอบมาในของปีเกิดทุกครั้งนะ ประมาณนี้ ความคิดนะ บ่ได้ทันได้ซื้อแต่ 10 ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก 10 เพราะเป็น พ.ศ. เกิดแล้วก็ 12 นะ งวดปีนั้นนะที่อยู่กรุงเทพฯ คิดว่าอาจจะซื้อ พ.ศ. เกิด 510 มันออกก่อน ออกเดือนสิงหา <laughs> เราก็ว่าวันที่ 1 กันยาถึงจะซื้อนะ มันมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เลยงวดนี้ก็เลย อ่ะ มันได้ตัวเด่น เรากำลังวิ่งดีเดินดี ก็เลย นะ พอดีในเลขสูตรของมันนะมันได้มี0มี1ในเลขคี่มี3นะครับ บน สูงตัวบนนะในส่วนของทะเบียนรถมันก็จะมาดีทะเบียนรถมันก็เป็น9798เนาะก็เลยมาผสมประสานกันนะครับ และในส่วนของ เดี๋ยวขอดู ในสมุดลงเอาไว้ไหนหน่อย <laughs> สมุดสูตรในส่วนของหวยที่จะออกในวัน มันอยู่ในเครื่องเดี๋ยวจะขอยก ที่จะออกในวัน ที่1 กันยานะครับ มันเป็นวันจันทร์ นะครับเลขกำลังวันวันจันทร์เนี่ยมันเป็นเลขคี่ทั้งหมด นะครับก็มี9มี3มี7นะครับ มี9มี3มี7นะและที่สำคัญมันเป็นครั้งขึ้น 9 ค่ำด้วยพี่น้อง <laughs> และเดือน10เนี่ย ก็เลยชอบ9ฟัน9เลยมันได้สูตรของเราอยู่แล้วเนี่ยก็ฟัน9เลยบนล่าง และก็ ขึ้น10ค่ำก็เป็น90 91และส่วนอีกกำลังวันตัวหนึ่งเลขคี่ก็คือ3เนี่ยอาจารย์ก็เล่มมา90 91 93นี่อันนี้เลข ผสมผสาน นะครับ นะตามสูตรแล้วก็บริบทของเลขมันที่จะออก นะครับ ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่า หนักหนักที่มาซื้อซ้ำก็คือ97นอกนั้นได้อย่างละ10ใบอยู่ อย่าง97น่าประมาณ10กว่า หรือเกือบ20เพราะว่าซื้อเพิ่มเพราะมันตรงกับทะเบียนรถนะมันเป็นเลขเฮง นะ ก็ถึง98หมดเลยเพราะว่า98ทะเบียนรถของอาจารย์ก็น่าจะรู้อยู่7 7 8 9นะครับอันนี้ พูดให้ฟังเนาะเอาไปใช้ในการ วิเคราะห์นะครับตัดสินใจนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปทุ่มเป็นนักนะจะโปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับประมาณนี้นะ นะครับโอเคนะก็เจอกันในวันที่1เด้อพี่น้องนะรอเอามา รอมาลุ้นด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคน โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ปังปังกันทุกคนนะครับนะอย่าลืมนะครับ